ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีวิธีทอดกุ้งเทมปุระรสชาติอร่อยๆทำง่ายๆได้ที่บ้านรสชาติไม่ต่างจากในร้านที่เราไปทานเลยนะคะ และสูตรนี้มีความกรอบไม่จำเป็นต้องใช้เกล็ดขนมปังเลยค่ะ เครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆมีดังนี้ กุ้งขาว ขนาดไซส์ของกุ้งก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แต่อย่าให้เล็กเกินไปค่ะ ตัดหัวกุ้งออก วิธีแกะเปลือกกุ้งก็ใช้ช้อนแกงเสียบลงไปตรงกลาง แล้วกวานให้รอบๆตัวกุ้ง ขณะที่กวานก็อย่าลืมกำประคองตัวกุ้งด้วยนะคะ และเหลือเปลือกกุ้งไว้ตรงหางกุ้งไว้ข้อหนึ่ง เท่านี้เราก็จะแกะเปลือกกุ้งออกแบบง่ายๆแล้วค่ะ และวิธีแกะไส้กุ้งก็จะมี2วิธี วิธีผ่าหลังกุ้งแล้วดึงไส้ออก หรือจะใช้ไม้จิ้มฟันเสียบตรงหางกุ้งแล้วค่อยๆดึงออกแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้าหากกุ้งมีไซส์ใหญ่ก็ผ่าหลังกุ้งก่อน จากนั้นก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วมายืดตัวกุ้งกันต่อค่ะ สำหรับกุ้งเทมปุระจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีลำตัวตรงๆนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆดังนี้ค่ะ บ้างเล็กๆตื้นๆแล้วก็ถี่ๆที่ท้องกุ้ง จับบ้างด้านข้างด้วยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว คลุกให้ทั่วๆแล้วพักไว้ก่อนค่ะ แล้วมาเตรียมทำแป้งเทมปุระกันต่อ แป้งสำหรับทำเทมปุระของญี่ปุ่น 100 กรัม ถ้าหากไม่มีใช้แป้งบัวแดงหรือว่าแป้งสาลีแทนก็ได้ค่ะ ไข่ไก่ใช้เฉพาะไข่แดง 1 ฟอง น้ำเย็นจัดๆ 120 ml เติมทีละครึ่งก่อนนะคะ เกลือป่นปลายช้อนโยเกิร์ต เกลือป่นก็จะช่วยดับคาวไข่ แล้วก็ทำให้รสชาติของแป้งมีความกลมกล่อมอีกด้วยนะคะ แล้วเติมน้ำส่วนที่เหลือและคนจนเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าหากมีแป้งเป็นเม็ดๆเราก็นำไปกรองก่อน แป้งจะได้ละเอียดละเอียด และเวลากรองแป้งก็ใช้ช้อนกดและบี้แบบนี้ให้แป้งแตกตัวด้วยนะคะ ความข้นและความเหลวของแป้งก็ให้ได้ประมาณนี้ เทแป้งออกจากช้อนก็อย่าให้หยดเป็นเม็ดๆ ถ้าหยดก็แสดงว่าแป้งบางเกินไป หรือว่าถ้าเกิดแป้งเหนียวแล้วแป้งหนาเกินไปก็จะทำให้ไม่อร่อยค่ะ และก่อนที่จะนำกุ้งไปชุบแป้งเราก็จะมายืดตัวกุ้งสเต็ปที่2กันต่อ ใช้มือระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งให้เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาเลยค่ะ กดลงไปที่ตัวกุ้งให้ดังกรึดนะคะ อย่าให้ตัวกุ้งขาด เริ่มจากหางก่อนจนให้สุดลำตัวกุ้ง วิธีนี้ก็จะช่วยให้กุ้งยืดตัว แล้วก็จะทำให้กุ้งยาวขึ้น จะทำให้น่าทานและเวลานำไปทอดกุ้งจะได้ไม่ตัวงอค่ะ เสร็จแล้วนำตัวกุ้งลงไปชุบแป้ง แป้งที่ใช้ชุบก็ยังเป็นแป้งเทมปุระอยู่นะคะ ถ้าหากท่านไหนไม่มีแป้งเทมปุระ แป้งตัวนี้ก็ใช้เป็นแป้งทอดกรอบก็ได้ค่ะ แล้วมาตักแป้งที่เราผสมไว้ใส่กระบอกประมาณสัก 4-5 ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อย ขวดกระบอกนี้ก็จะเป็นขวดของซอสนะคะ ถ้าหากท่านไหนไม่มีใช้มือเราจุ่มลงไปในแป้ง แล้วสลัดลงน้ำมันก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วนำกระทะขึ้นตั้งไฟเติมน้ำมันลงไปกะให้ท่วมกุ้งเลยนะคะ เปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง ระหว่างที่รอให้น้ำมันร้อนก็นำกุ้งลงมาชุบแป้งไว้รอเลยค่ะ สามารถชุบไว้หลายๆตัวเวลาทอดจะได้ไม่เสียเวลา พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็บีบแป้งที่อยู่ในขวดลงไปแรงๆแบบนี้เลยค่ะ แป้งก็จะกลายเป็นเกล็ดแล้วก็จะมีความกรอบเหมือนทอดปลาดุกฟูเลยนะคะ แล้วตะล่อมแป้งไว้ตรงกลาง ความกว้างก็ให้พอดีกับตัวกุ้ง จากนั้นก็นำกุ้งที่เราชุบแป้งไว้ลงมาเรียงกันแบบนี้เลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 3-4 นาทีก็มาพลิกกลับด้าน ใจร้อนไปหน่อยกลับด้านพร้อมกัน 3 ตัวนี้แตกหมดเลย แนะนำให้กลับด้านทีละตัวนะคะ ค่ะพอกลับด้านเสร็จแล้วก็โรยแป้งลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ และทอดต่อไปประมาณ 3-4 นาทีหรือจนกว่าจะสุก สุกได้ที่ดีแล้วก็ตักออกแล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันยายแต้วถ่ายไปทอดไปใช้เวลาค่อนข้างนานก็จะทำให้แป้งมีสีเข้ม ถ้าทำทานเองที่บ้านไม่ต้องถ่ายทำแป้งก็จะมีสีขาวกว่านี้นะคะ เท่านี้เราก็จะได้กุ้งทอดเทมปุระรสชาติอร่อยๆแป้งกรอบๆทานคู่กับน้ำจิ้มเทมปุระหรือว่าจะเป็นซอสพริกหรือว่าซอสมะเขือเทศก็ได้ค่ะ และที่สำคัญทำง่ายๆได้ที่บ้านรสชาติก็ไม่ต่างจากร้านดังที่เราเคยไปทานเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกๆท่านลองไปทำทานกันดูค่ะค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ